Beautiful.
สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณ F Channel วันนี้เราจะมา แนะนำแอปดีๆ ให้ท่านผู้ชมไป ตกแต่งใน YouTube ได้นะฮะ ก็ เป็นแอปอันนี้นะฮะ นี่เลย นี่ แอปเนี้ย นี่ พิมพ์ใน Play Store ไปว่า F A C E Q นะฮะ จะขึ้นเป็นรูปคนอย่างนี้ กดเข้าไปข้างในตัวแอปครับ เอ่อ มันจะมีเป็นแบบยังไงให้เลือกเพศนะฮะ ผมเลือก เสียงเฉพาะของในตัว มันเองครับ ผมไม่ได้พูดนะ ก็จะมีเลือกผม ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย อ่ะมาละมาละ ค้างนิดหน่อยฮะเนี่ยเลือกผม เนี่ย ก็ผมจะลองเลือกผมนี้ อันนี้เป็นสีผม สีเหลือง นี่หน้า อันนี้ผิวประมาณนี้ ขน เอ่อ ตา ขนตาเข้มๆนะ แววตา เอ <laughs> อมาก ดูแต่ละหน้า เออเออ อันนี้ อันเนี้ย อันนี้ไหม อันนี้นะ แล้วก็ปาก นี่ยิ้มยิ้ม ผมไม่เอาจะเอายิ้มแบบ เอ่อ นี้ จมูก เอาเป็นที่ยอดนิยมเลย ไม่ก็อย่างนี้ เรานี้ดีกว่า เขาเราไม่มี แว่น เอ่อ แว่นก็กินเกรียนหน่อยแล้วกัน นี่ เสื้อก็ นี่ อันนี้ เอ้ย เอมม่านั่นมันคล้ายๆผู้หญิงเลย จะไม่เอา <laughs> ผู้หญิง นี่มันชุดผู้หญิงหมดเลยนี่หว่า มีนมด้วย หืม ดูค่ะ ชุดผู้หญิง แหมแฟรี่เคลหรือเปล่าวะ นี่ก็ซันไรเดอร์นะฮะ แบล็กแมน แบล็กแมนตัวปลอม ก็ ไหนต่อ ซูเปอร์แมน เอาผ้าคลุม อ่ะ ชอบอันนี้แล้วกัน มันจะมีหลายแบบเลย อันนี้เอาเป็นหูฟังแล้วกัน นี่หูฟัง หูฟังมันจะมีหลายแบบอ่ะ มันจะมีหูฟังแบบ ไหนอ่ะ อีก อีกหูฟังนึงอ่ะ ไหนว่า นารูโตะด้วยยังไงอะ แอปนี้ถือว่าสุดยอดมาก นี่หูฟังอย่างนี้เลย นี่ อันนี้เป็นปืน ก็เอ่อ นิ้วกลางนิ้วกลาง รอแป๊บเลยฮะ สองนิ้วฮะก็ บ๊ายบายแล้วก็ เราจะเป็นแบบไหนเนี่ยกอดอกกัน อันนี้ภาพพื้นหลัง แน่นอน นี่เอา เอออันนี้มั่งว่ะ อันนี้ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมันก็ได้ เขียนชื่อ เขียนเลย K O O N คุณ F C H โอเคแล้วก็กดไอ้นี่ไป แล้วก็ถูก อันนี้จะเป็นตัวละครครบชุดเลยนะเนี่ยเงี้ยก็ได้ เงี้ยเงี้ยไม่เอาก็ไม่เป็นไร โอเคกดเซฟ อ่าจะมีเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ก็แสดงอาการว่าเซฟแล้วนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ